สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันที่เจ็ดนะครับ เดือนพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ด เช้านี้ผมมีพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรนะ พอดีผมไปได้มา ก็แบ่งปันไปเรื่อยๆนะครับ แบ่งปันไปเรื่อยเอาตามความชอบกันแล้วกัน ตามความชอบผมบอกเลยว่าสวย สวยมากๆ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์นี่เลยนะครับ ก็แบ่งปันก็ห้าร้อยบาท มีโอนมีปลายทางนะครับ มีโอนมีปลายทาง ลองดูนะครับ เนื้อหาดี เนื้อหาดี วรรณโลหะแห้งแก่งเก่า อ่ะ ลองดู ลองดู ตามภาพเลยดีกว่า เอาให้ภาพฟ้องกันดีกว่า อ่ารายการละห้าร้อยบาทนะครับ มีโอนมีปลายทาง อ่า มีโอนข้างล่างนี่ รายการที่หนึ่งครับ ดูนะครับ เนื้อหาเนี่ยแห้งๆ เก่าๆ อย่างนี้เลยนะครับ นี่ น้ำทงน้ำทองเห็นไหมตามซอกตามหลืบนี่ยังอยู่เลย นี่เลยนะครับ นี่ เป็นพิมพ์นิยมนะ เป็นพิมพ์นิยมนะ ดูวรรณโลหะนะครับ เหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับ นี่สวยงามมาก ตามซอกตามอะไรเห็นไหมครับ ยังมีน้ำทงน้ำทองอยู่เลยนะครับ นี่ ส่วนที่ลึกๆนะครับผม นี่ที่ไม่ลอกนะครับ ดูวรรณโลหะนะครับ จากทองเหลืองเนี่ย เป็นเหลืองอมแดงอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเหลืองอมแดงอย่างนี้เลย นี่สวยงามมาก นี่ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐาน ตัดช่อเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ดูนะครับ ดูพันดีดูมือนะครับ ดูดูริ้วจีวงจีวรเนี่ยตามซอกลึกๆนี่ยังมีเลยนะครับ นี่ความคมเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมสวยงามมาก สวยงามมากนะครับ เป็นพิมพ์นิยม มีตา มีจมูกสูงต่ำ จมูกเป็นชมพู่ หูใหญ่เห็นไหมครับ เนื้อหาดีวรรณโลหะจัด ร้อยกว่าปีนะครับ ต้องอย่างนี้ ร้อยกว่าปี ต้องอย่างนี้ ลองดูนะครับ เอาตามภาพ นี่ ผมก็ไม่ใช่เซียนนะ แต่ผมบอกว่าสวยแค่นั้นเองนะครับ ตามที่ดูนะครับ สวยก็ลองดูกัน ใครสวย ใครชอบก็ปิด ห้าร้อยบาทนะครับ นี่เลยนะครับ ดูฉ่ำๆอย่างเงี้ย ทองฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ อ่ะ รายการที่หนึ่งครับ นี่เลยนะครับ ปิดตามรายการ ห้าร้อยบาทนะครับ ยิ้มด้วย นี่ อ่ะ รายการที่หนึ่ง ยิ้มรับทรัพย์ รายการที่สองครับ นี่ ตาจมูกสูงต่ำใช่ไหมครับ จมูกเป็นชมพู่ หูนี่ใหญ่เลยครับ นี่ นี่เลยนะครับ นี่ เป็นนักสะสมรุ่นเก่านะ รุ่นแก่ รุ่นเก่าเลยอะ ฉันชอบ นี่ ชอบพวกเนื้อโลหะหรือหล่ออะไรเงี้ย พวกเหรียญหล่อ พวกอะไรอย่างงี้นะครับ ว่าผมเห็นผมก็ขอท่านมาแบ่งปันนะครับ ก็ลองดูนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เอาตามชอบ เอาตามชอบ นี่ ดูเนื้อหามวลสาร นี่ ดูเนื้อหาผิวพรรณพระนะครับ เหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับ โลหะทองเหลืองเนี่ยสวยงามนะครับ ฉ่ำๆอย่างนี้เลย ใบหูเนี่ย โอ้โห ใหญ่มาก ตานะครับ สูงต่ำ จมูกเป็นชมพู่เลยเห็นไหมครับ อ่า มือนี้ตัดช่อนะครับ ตะไบโบราณเห็นไหมครับ นี่สวยงามมากรายการที่สองนะครับติดตามรายการติดตามรายการรายการละห้าร้อยบาทครับเบาๆเลยนะครับเดี๋ยวบ้านๆกันเลย รายการที่สามครับนี่ จมูกตัวนี้จะโดนหน่อยนะเอาบีบี้เนี่ยนะแต่ก็ยังเห็นเป็นชมพู่อยู่นะครับนี่ ดูวรรณะโลหะนะครับ นี่แดงเลยนะครับนี่เขียวๆชมนี่เลยนะครับจากทองเหลืองกลายเป็นอย่างนี้นะครับนะอายุอานามนะอันนี้เม็ดเดือดของโลหะนะนี่ก็มี นี่ มีร้อยกว่าปีแหละนี่นี่นะครับวรรณะโลหะต้องอย่างนี้นะครับ เขียวอมแดงอย่างนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับโลหะ นี่ นี่โลหะได้นะครับโลหะได้เหลืองอมเขียวอมแดงอย่างนี้เลย นี่ พิมพ์ทรงได้นะครับนี่ ก็ พิจารณาดูกันนะครับ แบ่งปันกันห้าร้อยบาท รายการที่สามครับนี่เลยนะครับอ่าตามรายการนะครับ รายการที่สี่ครับ นี่ นะครับสูงต่ำนะครับอ่า หน้าโลหะนี่สวยงามมากเลยนะครับนี่เก่าๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับเหลืองอมเขียวอมแดงเลย นี่คือวรรณะโลหะที่สวยงามนะครับ นี่ข้างในเห็นไหมครับทองทองก็คือเป็นน้ำทองตามซอกตามอะไรเนี่ยไม่ได้ลอกไม่ได้ร่อนนะครับ นี่ดูนะครับ นี่เหลืองอมเขียวอมแดงนะครับวรรณะโลหะนี่เก่า โลหะเก่า นี่ อ่ารายการที่สี่ครับนี่ตัดช่อนี่เลยนะครับมีรอยตะไบหยาบๆเก่าอย่างนี้ พิมพ์นิยมนะครับตัดช่อพิมพ์นิยม เบ้าทุบเนี่ยจะเป็นพิมพ์ขี้ตานี่ รายการที่สี่ รายการที่ห้าก็มีหลากหลายอยู่นะครับลองดูนะครับลองดูนี่ดูนะครับตามซอกตามอะไรนี่น้ำทงน้ำทองเห็นไหมครับดูวรรณะโลหะเหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับ นี่ดูดิ้วจีวงจีวรนะครับนี่ดู พิมพ์นะครับนี่มือนี่ไม่มีเว้นเว้นวรรคเห็นไหมครับนี่เลยนะครับประสานสมาธิการจมูกเป็นชมพู่เลย ตาสูงตาต่ำยิ้มนี่หูใหญ่เห็นไหมครับยิ้ม นี่เลยนะครับนี่ พิมพ์ทรงโอ้โหสวยงาม ที่สำคัญคือดูดูที่วรรณะโลหะนะครับนี่เหลืองอมเขียวอมแดงและตามซอกลึกๆอะไรเงี้ยจะมีน้ำทองน้ำทองเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับเป็นโลหะเก่า โลหะเก่าเลยนะครับอย่างนี้นี่เลย อ่ะ รายการที่ห้าครับ รายการที่หกครับนี่ นี่เลย ดูหน้าโลหะนะครับนี่ท่านสะสมได้ดีมากๆเลยเลือกที่แบบโลหะที่เก่าๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ใช่ใหม่ๆเหมือนทุกวันนะครับนี่ที่เห็นเห็นกันนะนี่ลองดูนะครับที่จะทำโลหะให้เก่าอย่างนี้ได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับนี่ต้องอายุอานามได้นะครับดู น้ำทงน้ำทองสวยงามเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมออกทองเลยนะครับนี่แก่ทองเลย ส่วนผสมเพราะว่าตามที่เคยอ่านประวัตินะครับเวลาลงเวลาหล่อใครมีอะไรก็ หย่อนลงไปหย่อนลงไปนะครับมีทงมีทอง ก็หย่อนลงไปนะครับผมนี่แล้วก็หลอมเทตัดช่อออกมา นี่เป็นพิมพ์นิยม มีตะบงตะไบ สวยงามนะครับนี่แก่งมาก นี่ชอบตรงซอกๆนะครับลึกๆเนี่ยน้ำทงน้ำทองเนี่ยโอ้โหสวยงาม นี่หูตาจมูกสวยงามครับ นี่รายการที่หกครับผม ติดตามรายการนะครับชื่นชอบก็ปิดตามรายการรายการละห้าร้อยบาทมีโอนมีปลายทางครับผมไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับผมมีหน้าที่ไลฟ์แบ่งปัน เช้าๆจิบกาแฟกันอ่ะเดี๋ยวจิบกาแฟก่อน ในการที่เจ็ดครับนี่ นี่พิมพ์ทรงดีนะครับพิมพ์ทรงดี นี่จมูกเป็นชมพู่ตาสูงตาต่ำปากเห็นไหมครับ หูใหญ่ นี่หูสองข้างติดชัดเจน นี่กล้ามหน้าอกหน้าอกเห็นไหมครับจีวงจีวรมือนี่ต้องเว้นวรรคเห็นไหมครับไม่ชนกันนะครับ ไม่ชนกันไม่ชนกันเห็นไหมครับจะต้องมีเว้น นี่ ฐานเถินสัดส่วนลงไปสวยงามนะครับริ้วจีวงจีวรตามซอกนี่ยังคมเลยเห็นไหมครับ นี่เลย นี่ แล้วก็ดูที่วันณะโลหะนะครับแห้งแก่งเก่า เห็นไหมครับเหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับโลหะได้อย่างนี้นี่ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา นี่ ตัดช่อนะครับเห็นไหมครับเป็นพิมพ์นิยมโบราณเลยนะครับตะไบหยาบๆอย่างนี้นะครับ ตามซอกตามอะไรมีน้ำทงน้ำทอง โลหะสวยเลยนะครับนี่ รายการที่เจ็ดครับ รายการที่แปดครับนี่เลย นี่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 มันนะโลหะดีมากสนิมเขียวขึ้นเลยนะครับนี่เลย ตามซอกตามลึกๆนี่มีน้ำถุงน้ำทองอยู่เห็นไหมครับนี่เลยนะครับ หูใหญ่ นี่เลยตาจมูกเห็นไหมครับจมูกเป็นชมพู่ปากสูงต่ำเห็นไหมครับตา สวยงามนะครับนี่ริ้วจีวงจีวรมือเนี่ยจะต้องไม่ชนกันนะครับเห็นไหมจะต้องเว้นวรรคเห็นไหมครับ นี่ รายการที่แปดครับปิดตามรายการเลยนะครับแบ่งปันกันบ้านๆห้าร้อยบาทโอนได้ปลายทางได้นะครับเอาที่สบายใจ รายการที่เก้าครับนี่ ดูวรรณโลหะนะครับโอ้โหแดงเลยนะครับเหลืองออกเป็นแดงเลย และน้ำทงน้ำทองนี่โอ้โหฉ่ำมากองค์นี้นี่ จากทองเหลืองกลายเป็นแดงอย่างนี้ครับพี่คิดดูดิครับว่า อายุอานามเนี่ยโลหะนี่จะเก่าขนาดไหนนะครับ นี่ สวยงามมาก นี่เลยนะครับ สวยงามมากสวยงามมาก อืมกล้องไม่ค่อยดี นี่นี่นี่อ่าจับแล้วนะครับ นี่วันนั้นโลหะนี่โอ้โหน้ำทงน้ำทองตามซอกตามแบบนี้อาบฉ่ำเลยนะครับ สวยจริงๆนี่โลหะนี่ ออกแดงเรื่อยๆเลยนะครับเห็นไหมครับนี่เหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับ นี่ตัดช่อ เป็นพิมพ์นิยมนะครับรายการที่เก้าครับติดตามรายการนะครับผมแบ่งปันอย่างเดียว รายการที่สิบครับนี่ ดูนะครับณโลหะนี่เหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับพิมพ์ทรงดี หูเหอใหญ่ นี่มีตามีจมูกจมูกเป็นชมพู่มีปะมือนี่เว้นวรรคเห็นไหมครับนับแบงค์ ดูนะครับริ้วจีวงจีวรนะครับสังกตุงสังกตินี่เก่ามากลึกนะครับ ตัดช่อ พิมพ์นิยม นี่รายการที่สิบนะครับนี่เลยสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับอายุอานามร้อยกว่าปีนะครับนี่อ่ะรายการที่สิบ รายการที่สิบเอ็ดรายการที่สิบเอ็ดนะครับนี่มีเม็ดเดือดของโลหะด้วยนะครับนี่ติดตรงที่คอนะครับไม่ใช่พิมพ์ไม่ใช่อะไรนะ แต่น่าจะเป็นโลหะเดือดนะครับกระดุมกระเด็นดูนะครับความฉ่ำของวรรณโลหะนะครับสวยงามมาก นี่เลยนะครับนี่พุนๆนิดนึงนะครับนี่ อย่างนี้เลย นี่พุนๆเลยนะครับ อ่าอย่างนี้เลยนะครับดูวรรณโลหะนะครับดู หูตาจมูกปาก โลหะฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับแห้งๆเก่าๆเหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับนี่ตัดช่อ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมรายการที่สิบเอ็ดครับ มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะ แบ่งปันท่านมานิดเดียวอย่างนี้นะท่านก็หวงอยู่นะครับนี่อันนี้ก็ เป็นรายการที่สิบสองนะครับนี่วรรณโลหะเหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับนี่จมูกเป็นชมพู่ปากยิ้มหูใหญ่ นี่วรรณะดีนะครับนี่มือเว้นวรรคจีวงจีวรนะครับ นี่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  แดงเป็นเรื่อยๆเลยนะครับนี่ตัดช่อ นี่ รายการที่สิบสองนะครับนี่ เก่าอย่างนี้เลยโลหะเก่าๆพิมพ์ทรงสวยๆอย่างนี้เลยหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน รายการที่สิบสองครับ รายการที่สิบสามครับ นี่ เห็นไหมครับฉ่ำๆเลยนะครับโลหะนี่ออกเขียวเลยนะครับ เหลืองอมเขียวเลยนะครับนี่ วรรณะโลหะได้ต้องอย่างนี้นะครับอายุอานามร้อยกว่าปีนะครับไม่ใช่ว่าออก เหลืองๆอยู่อย่างนี้อ่ะโอ้โห นี่เลยนะครับ จมูกเป็นชมพู่ตาเตอหูใหญ่นะครับจีวงจีวร รูหงรูหะนี่ได้เลย นี่ รายการที่สิบสามนะครับนี่โลหะเก่าๆอย่างนี้เลย สิบสามครับ สิบสี่ครับนี่โลหะเก่าๆอย่างนี้เลยหลวงพ่อเงินรูปหล่อนะครับนี่รูปหล่อบางคลานนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับ นี่ นักสะสมรุ่นเก่าเลยอยู่เมืองพิจิตรเลยนะครับแกนี่ แบ่งปันให้มาเลยนะครับผมเห็นแล้วสวยก็เอามาแบ่งปัน ตามความชื่นชอบนะครับห้าร้อยบาทโอนได้ ไปทางได้นะครับพิมพ์ทรงดีสวยเนื้อหาดีผิวพรรณพระจัด นี่เลย แห้งๆออกแดงๆเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับจากทองเหลืองกลายเป็นแดงเป็นเขียวอย่างนี้นะครับวรรณะโลหะเหลืองอมเขียวอมแดงชอบ นี่เลย รายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบห้าครับนี่ ดูวรรณะโลหะนะครับนี่สวยงามมากนะครับเก่าอย่างนี้เลยนี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินหูตาจมูก นี่เราแบ่งปันกันนะแบ่งปันกันนะ หายากนะครับหายากนะครับที่จะแบ่งปันแบบเบาๆอย่างนี้นะครับ นี่ผมไปตะล่อมตั้งนานนะครับเผื่อท่านจะให้แบ่งปันแบบนี้ <laughs> อ่ะ รายการที่สิบครับนี่ เอ้ยไม่ใช่ดิรายการที่สิบห้าแหมรายการที่สิบ สิบหกครับนี่ดูวรรณะโลหะนะครับนี่สวยงามมากนะครับแห้งแก่งเก่า นี่เลยนะครับ พิมพ์ทรงดีจีวงจีวรนะครับโลหะเหลืองอมเขียวอมแดง นี่เลยนะครับนี่ จ๋าเลยสวยงามมากเลยนะครับ นี่ ตัดช่อนะครับ รายการที่สิบหกครับ นี่เลยอ่านี่หูตาจมูกเห็นไหมครับ จมูกเป็นชมพู่เลยคราบเก่าคราบอะไรยังมีนิ้วทงนิ้วเท้านิ้วมือเห็นไหมครับจีวงจีวร นี่ อ่ะรายการที่สิบหกครับ เบอร์โทรข้างล่างนะครับกับ ไอ ดี ไลน์นั่นแหละเพิ่มเพื่อนดูภาพเพิ่มเติมกดติดตามจะมีคลิปยามเช้าเช้าจิบกาแฟกันมาแบ่งปันนะครับ นี่พิมพ์ทรงดีเนื้อหาดีมวลสาร ผิวพรรณพระเหลืองอมเขียวอมแดงเห็นไหมครับนี่ นี่เลยนะครับนี่สุดยอด ของพระที่มีเมตตา นี่แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่ เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวยอธิษฐานได้เลยนะครับหลวงพ่อเงินนี่ชื่อก็บ่งบอกถึงความเป็นสิริมงคลนะครับดูวรรณะโลหะนะครับแดง เหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับวรรณะโลหะดีมากสวยงามนี่อายุอานามได้แน่นอนครับอย่างนี้ ตัดช่อนะครับพิมพ์นิยม นี่เลยนะครับนี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับดูนะครับสวยงามมาก สิบเจ็ดครับ สิบแปดครับนี่ นี่เลยนะครับ นี่สวยงามมาก นะเหลืองอมเขียวอมแดงเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะครับนี่คือวรรณะโลหะร้อยกว่าปีต้องอย่างนี้นะครับหูตาจมูก คมนะครับหูใหญ่ จมูกเป็นชมพู่ตาสูงตาต่ำเห็นไหมครับนี่ตัดช่อพิมพ์นิยมนะครับดูวรรณะโลหะนะครับดูวรรณะโลหะนะครับ เหลืองอมเขียวอมแดงอย่างนี้เนี่ยโหไม่ธรรมดานะ รายการที่สิบแปดครับนี่เลยนะครับ สิบแปดครับ รายการที่สิบเก้าครับนี่ นี่โลหะแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับเหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับนี่ เป็นนักสะสมท่านหนึ่งนะครับเป็นอายุอานามแก่แล้วนะครับอายุมากแล้วนี่ชอบพวกรูปหล่อพวกเหรียญหล่อพวกอะไรอย่างนี้ท่านสะสมนะครับ นี่ ก็เอามาแบ่งปันกันสวยๆอย่างนี้ดูเอาเองก็แล้วกันครับว่าอายุอานามได้ไหมดูวรรณะโลหะนะครับ นี่ พิมพ์ทรงก็ดูเอานะครับเป็นพระหล่อนะครับพิมพ์ทรงคงจะแตกต่างกันหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าจะเป๊ะๆไม่ใช่พระปั๊มนะครับพระเป็นพระหล่อนะครับหล่อแบบตัดช่อด้วยนะครับ อะไรที่กระแสโลหะวิ่งไปถึงก็จะชัดเจนนะครับตรงไหนไม่ถึงก็ไม่เป็นก็จะไม่ชัดเจนนะครับอย่าไปว่าตรงเป๊ะๆอย่างนี้นี่ไม่ได้นะครับเพราะ พอนึกลองนึกสภาพดูครับเป็นพระหล่อไม่ใช่พระปั๊มอ่ะปั๊มมันต้องเหมือนกันหมดนะครับนี่ ลองดูนะครับเห็นไหมครับตัดช่อนะครับ รายการที่สิบเก้าครับนี่สวยๆเลย ยี่สิบครับนี่ นี่สวยงามมาก วันนะโลหะนี่เหลืองอมแดงเลยนะครับเหลืองอมเขียวออกแดง แห้งเก่าแน่นอนครับอย่างนี้อายุอานามนี่ต้องเยอะนะครับถึงจะทำโลหะอย่างนี้ได้นะครับ นี่โลหะถึงจะเป็นอย่างนี้ได้ปกติลองหล่อด้วยครับนี่ ทองเหลืองอะไรนี้ก็ยังจ๋าอยู่เลยนะครับ นี่ รายการที่ยี่สิบนะครับปิดตามรายการติดตามรายการนะครับผม นี่ยี่สิบครับ ยี่สิบเอ็ดครับนี่เลยนะโอ้โห ออกนี่น้ำทงน้ำทองนี่ออกจ๋าเลย นี่ ดูนะครับดูโลหะนะครับนี่เห็นไหมครับดูนะครับนี่เก่านะครับ เก่ามากนะครับโลหะเก่า เหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับนี่โลหะเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับตัดช่อ นี่เป็นแดงเรื่อยๆเลยนะครับจากทองเหลืองกลายเป็นแดงเป็นเขียวครับ นี่เก่ามากนี่เลยนะครับรายการที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดครับนี่เลยนะครับ ยี่สิบสองครับ นี่ นี่พิมพ์ขี้ตานะ พิมพ์ขี้ตานะครับนี่มีเม็ดตุงเม็ดเดือดนี่โลหะนี่ออกทองเลยนะครับ นี่โอ้โห นี่เลยนะครับถ้าเป็นขี้ตาเนี่ยเบ้าทุบ เบ้าทุบนะครับจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่หูตาจมูกเห็นไหมครับเป็นชมพู่เลย เนี่ยจะมี เม็ดเดือดตรงนี้นะครับเรียกว่าพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่โลหะนี่ออกเหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับ สวยงามสวยงามนะครับนี่ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ ยี่สิบสามครับนี่ ดูตามภาพเลยนะครับนี่น้ำทงน้ำทองออกนี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่เป็นขี้ตาตรงนี้ จมูกเป็นชมพู่เลยนะครับหูเหอ นี่วรรณโลหะนี่ออกแดงเลยนะครับเหลืองอมแดงอมเขียวเลยนะครับเหลืองอมเขียวอมแดง น้ำทงน้ำทองตามซอกตามอะไรนี่ชัดเจน สวยงามนะครับสวยงาม นี่แดงไปเรื่อยๆเบ้าทุบนี่แล้วก็มีตะไบโบราณเห็นไหมครับ นี่ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับสวยงามนะครับมากในพุทธคุณอยู่แล้วครับหลวงพ่อเงิน ยี่สิบสามครับฟังชื่อก็รู้นะครับเงินนี่ เงินนะครับนี่ นี่เป็นพิมพ์นิยมนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ตัดช่อนะครับ สวยงามมาก วรรณะโลหะนี่เหลืองอมแดงเลยนะครับ เหลืองอมเขียวอมแดงเรื่อยๆเลย โลหะอย่างนี้ได้นี่ไม่ธรรมดานะครับ นี่ นี่เลยนะครับ ตัดช่อนะครับ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่นะครับ สวยงามนะครับ ยี่สิบสี่ นี่สวยงามนะครับ ดูนะโลหะนะครับ สวยงาม ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้าครับ นี่เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตา สวยงามมากครับ นี่เบ้าก็จะเป็นเบ้าทุบนะครับ ไม่มีช่อ เพราะว่าห่อหล่อแบบแบบ แบบยัดนะครับ ห่อแบบยัดนะครับ แต่ไอพิมพ์นิยมนี้เขาจะเป็นช่อเป็นช่อนะครับ นี่ช่อหนึ่งก็ประมาณสิบกว่าองค์อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาตะไบมาตัด ก็จะเห็นช่อนะครับ แล้วก็ตะไบเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับ นี่นี่อันนี้จะเป็นทุบๆลงไปนะครับ ยัดๆลงไป นี่นี่ดูเม็ดเดือดของโลหะโลหะนะครับ ดูนะโลหะเหลืองอมเขียวอมแดงนะครับ สวยงาม นี่ เป็นพิมพ์กีตานะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานมากเลยพุทธคุณแล้วครับ เมตตามหานิยมค้าขายร่ำรวย ชื่อก็รู้อยู่แล้วครับ เงินนี่อ่ะ รายการที่ยี่สิบหกครับ ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบหกครับ นี่เป็นพิมพ์กีตาอีกองค์หนึ่งครับ ดูหน้าโลหะสวยงามมากนะครับ นี่ริ้วจีวงจีวร ไม่รู้กี่ชายนะ ผมก็ดูไม่เป็นนะ ผมดูเป็นแต่ว่าวันนี้ นิยมกับเบ้ากับกับขี้ตาแค่นั้นเองนี่ขี้ตาคือเป็นเบ้าทุบ นิยมคือตัดช่อแค่นั้นเองเรื่องสามชายสี่ชายห้าชายนั้นไม่รู้เลยครับ ดูเป็นจมูกเป็นชมพู่มีตาเห็นไหมครับ มีหู ดูกันเอาเองครับ ดูกันเอาเองนี่ นี่นะครับริ้วจีวรตรงลึกๆซอกๆนี้ยังคมชัดเลยนะครับ นี่ วรรณโลหะนะครับ ออกเหลืองอมเขียวอมแดงเลยนะครับ โลหะวรรณโลหะได้ ร้อยกว่าปีนะครับ เบ้าทุบนี่เป็นพิมพ์พิตา อ่ารายการที่ยี่สิบหกนะครับยี่สิบหก เป็นพระเก่าพระสะสมของตาท่านหนึ่งนะครับนี่ให้มาแบ่งปันในราคาเบาๆเลยนะครับ นี่อันนี้พุนเลยนะครับ เนื้อหานี่พุนมากเลยนี่เนื้อเดือด โลหะเดือดนะครับ เทลงไปก็อย่างนี้นะครับจะพุนๆเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่แต่ก็ชัดเจน โอ้โห โลหะพุนอย่างนี้ได้นี่ก็ต้องเก่ามากนะครับอายุอานามต้องเป็นร้อยร้อยปีนะครับนี่เป็นร้อยปีนะครับนี่ นี่เลยนะครับ เป็นเบ้าทุบดูดิแดงเรื่อยๆเลยนะครับโลหะทองทองเหลืองออกเป็นแดงอมเขียวอมเขียวอมแดงเลยนะครับ นี่อายุอานามได้มีรอยตะไบ เก็บสวยงามรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนี่เนื้อหาสวยผิวพรรณดี อ่ะรายการสุดท้ายของวันนี้นะครับรายการที่ยี่สิบเจ็ดรายการละห้าร้อยบาท กดติดตามนะครับกดแชร์ปิดก็โทรมาแบ่งปันได้เลยไลน์มาก็ได้ห้าร้อยบาทมีโอนมีปลายทางขอบคุณครับ